สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำโซนาทีนะคะ Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยข่าวน่ายินดีนะคะของนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริค่ะที่ล่าสุดนะคะเธอก็ได้เตรียมจัดงานแต่งงานกับสามีหนุ่มนักธุรกิจคุณเควัฒนาในเดือนธันวาคมนี้แล้วละค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริและว่าที่เจ้าบ่าวเควัฒนาต้องเลื่อน plan วิวาห์ออกไปอย่างไม่มีกำหนดโดยสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะแต่ก็ได้ควงกันไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นล่าสุดนะคะคุณจั๊กจั่นก็ได้เผยฤกษ์ดีกำหนดการพิธีมงคลสมรสและงานฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ค่ะซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่โรงแรมสยามเคมพินสกี้นะคะพร้อมกับบอกธีมสีชุดให้กับผู้ที่มาร่วมงานในการเชิญด้วยค่ะ ไปดูฟากฝั่งนางร้ายสาวสวยนะคะคุณผู้ชมคุณมะปรางวิรากานต์ค่ะที่ก็เพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างพันตำรวจตรีชรพรประกิตนะคะคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะก็ได้ขอพรรับประทานน้ำสังเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทั้งคู่และครอบครัวที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารถนนราชบพิตรกรุงเทพมหานครค่ะ โดยคุณมะปรางนะคะก็ได้โพสต์ภาพคู่สุดประทับใจลงใน ไอ จี พร้อมกับข้อความว่าบุญเหลือเกินท่ามกลางเพื่อนพ้องแล้วก็แฟนๆนะคะที่พากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยละค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ